สวัสดีค่ะ ดิฉันอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับการประกันภัยความรับผิดจากวิชาชีพเป็นอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีครับ ประกันภัยความรับผิดจากวิชาชีพหรือ Professional Indemnity Insurance เป็นประกันภัยที่มีความสำคัญต่อผู้ประกอบวิชาชีพ ที่อาจจะถูกเรียกร้องหรือฟ้องร้อง ให้รับผิดดำเนินคดีจากความเสียหายหรือความสูญเสียที่เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่น อันเป็นผลมาจากการประกอบวิชาชีพของบุคคลนั้นๆครับ
แล้วมีวิชาชีพอะไรบ้างคะที่สามารถทำประกันภัยได้
ในอดีตที่ผ่านมาการประกันภัยความรับผิดจากวิชาชีพ ให้ความจำกัดคุ้มครองเพียงอาชีพที่ยอมรับว่าเป็นวิชาชีพเท่านั้น เช่น นักกฎหมาย แพทย์ วิศวกร สถาปนิก และนักบัญชี แต่ในปัจจุบันได้มีการขยายความคุ้มครองออกไปยังอาชีพอื่น ๆ เช่น ผู้บริการคำปรึกษาในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการการตลาด เทคโนโลยีสารสนเทศ และทรัพยากรบุคคล ตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์ และผู้จัดการโครงการอสังหาริมทรัพย์ ครู การฝึกอบรมทางวิชาชีพ สำนักพิมพ์ นักออกแบบกราฟิก ผู้ตีพิมพ์ บริษัทโฆษณา ที่ปรึกษาด้านประชาสัมพันธ์ ผู้จัดการอีเวนต์ ช่างเสริมสวย ช่างผม บริษัทตัวแทนท่องเที่ยว บริษัทเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วมีความคุ้มครองอย่างไรบ้างคะ
ให้ความคุ้มครองการรับผิดตามกฎหมายของผู้ประกอบวิชาชีพ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานในวิชาชีพของตน โดยประมาทเลินเล่อ บกพร่อง หรือละเมิดต่อบุคคลภายนอก โดยบริษัทประกันภัย จะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน และค่าใช้จ่าย การต่อสู้คดีในศาลให้แก่ผู้เอาประกันภัย ผู้ประกอบวิชาชีพต่างๆ โดยมีความคุ้มครองเบื้องต้นดังนี้ 1. ให้ความคุ้มครองภายใต้เงื่อนไขการรับประกันที่ครอบคลุมสำหรับการเรียกร้องความรับผิดทางแพ่งในการดำเนินธุรกิจ 2. การถูกหมิ่นประมาท 3. การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา 4. การสูญหายของเอกสารสำคัญ 5. การแต่งตั้งตัวแทนทางกฎหมายในการไต่สวน 6. ความรับผิดที่เกิดขึ้นจากการเข้าเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจร่วมทุน
แล้วจะสามารถติดต่อขอทำประกันภัยได้ที่ไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อขอทำประกันภัยที่บริษัทประกันภัยที่รับประกันภัยความรับผิดจากวิชาชีพ การประกันภัยความรับผิดจากวิชาชีพ มีประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพต่างๆ อย่างมาก เนื่องจากทำให้ผู้เอาประกันภัย สามารถประกอบวิชาชีพของตนได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพ หากเกิดอุบัติเหตุผิดพลาดเกิดขึ้น ก็จะมีบริษัทประกันภัย รับภาระทางการเงินแทน นอกจากนี้ผู้เอาประกันภัยยังได้รับบริการคำแนะนำที่เหมาะสมหากถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอีกด้วย
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ